อะไรอ่ะ นึกว่ามือค้อนฝาปากครีมช็อกโก้ซะอีก
กำลังรอพวกท่านอยู่พอดีเลย มีที่ที่จะพาไป ตามข้ามาสิ
มีแผนอะไรหรือเปล่า
มีผู้ที่รอพวกท่านอยู่ เอาล่ะ มาทางนี้สิ
A few minutes later.
พวกปีศาจเค้กที่นี่ทำงานในครัวเหรอ
งั้นก็แปลว่า พวกปีศาจเค้กทำอาหารในห้องจัดเลี้ยงขึ้นมานะสิ
ใช่แล้ว ทั้งหมดเป็นเชฟระดับชั้นนำมากประสบการณ์
อร่อยสุดๆไปเลยนะ มีเคล็ดลับอะไรงั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว พวกปีศาจเค้กใส่บางอย่างลงไป นับว่าเป็นสูตรลับก็ว่าได้
<laughs> ตอนนี้อ้วกออกมาจะทันไหม?